วันนี้เรามา แจกเสื้อนะผมนะก็ ขอบคุณผู้ติดตามที่ครบ หนึ่งพัน subscribe นะผมวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะผมนะคนแรกนะครับมาดูกันนะผมว่าใครจะได้นะผม ปราบไปก็ขายไป แต่ผมมันเยอะนะเออผมไม่คิดว่ามันจะขายได้เกินความคาดหมายนะประมาณนั้นนะ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามา แจกเสื้อนะผมนะก็ ขอบคุณผู้ติดตามที่ครบ หนึ่งพัน subscribe นะผมวันนี้เราก็มาแจกเสื้อ CFR Rider นะผมนี่เลยนะผมนะ แล้วก็ที่ผมประกาศไปในเพจนะผมนะตัวนี้ประมาณนี้เลย ที่ประกาศไปในเพจก็มี ให้สุ่มสองตัวนะผมนะนะผมก็มี ให้ แจกฟรีสองตัวฮะก็ฉลองครบ หนึ่งพัน subscribe นะผมเออตัวมือ เยี่ยมมากนะผมนะนะผมก็เพิ่ง ตอนนี้ก็จะปาไป สองพัน แล้วเออเสื้อก็เพิ่งมา มาทำนะผมนะก็เอามาแจกเลยแล้วกันนะนี่ก็เป็นเสื้อผมเองนะผมนะอันนี้ก็ใช้เองนะ เออเราจะมาสุ่มกันเลยนะผมนะก็จะมาเร็วๆในคลิปนี้ ว่าใครจะได้นะครับผมนะคลิปนี้ก็ ก็ดูเอาแล้วกันนะว่าโทรศัพท์ผมก็ต้องมาถือเอาอย่างนี้นะผมแล้วก็อัด GoPro ใส่หมวกกันน็อกถ่ายมันก็จะเหนื่อยๆนะนะไม่มีคนถือให้นะครับผมประมาณนี้เลย สภาพน้ำยังไม่อาบนะประมาณนี้ก็ ใครที่ได้นะผมนะก็จะแถมพวงกุญแจให้ด้วยนะผมแจอันนี้ก็ พวงกุญแจนี้ก็ยังแจกให้ฟรีนะผมนะเอาไว้กับแถมไปพร้อมเสื้อเลยนะผมนะ เป็นพวงกุญแจที่ผมทำเองทดลองเองนั่นแหละเออเอาไว้แบบแจกฟรีแล้วกันนะครับใครที่เจอก็ ทักมาขอกันได้นะผมประมาณนั้นเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลย นะครับผม โอเคเราใช้แอปนี้นะเป็นการสุ่มนะผมนะ ก็มาดูกันเลยนะว่าใครจะได้นะผมงั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะผมนะโอเคมานะมาเพิ่มมาสองคนนะครับผมมา คนแรกนะครับมาดูกันนะผมว่าใครจะได้นะผม ปาบไปแล้ว วิ วิสายุทธเอ้ยใช่วะ วิสายุทธนะผมนะวิสายุทธเออถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะผมนะ นะก็คนนี้ได้ไปนะครับผมนิ้วจากคนนี้นะครับที่ทำ YouTube ห้าร้อยซับนี่เอง <laughs> ตายคือบอกว่าถ้าได้คือวิ่งรอบสนามสิบรอบก็เจอกันนะครับผมอย่าลืมอัดคลิปให้ชมด้วยนะครับ <laughs> โอเคคนแรกนะก็ได้ไปแล้วผมเปิดตัวมาด้วยสวยงามนะผมนะ โอเคเรามาสุ่มคนต่อไปคนที่สองฮะ เรามาดูกันเลยผมว่าใครจะได้ผม ไปแล้ว ป้าบ ธนาดล โอเค ก็มีประมาณนี้แล้วคนนี้ก็ได้ไปแล้วคุณธนาดลนะผมนะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยพอดีไม่เก่งอังกฤษนะครับผม ก็มีประมาณนี้คุณที่สองคนก็จะได้เสื้อไปนะครับผมนะสำหรับ กิจกรรม แจกเสื้อนะผมนะก็ขอบคุณที่ยังติดตามนะ ผมอาจจะไม่ลงคลิปแล้วหลังจากนี้นี่คือข้างหลังนะเออนี่นี่กำลัง อันนี้คือข้างหลังนะผมนะประมาณนี้ก็ ถามว่าถ้าใครอยากได้นอกจากการแจกก็ ผมก็จะทำขายอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ อันนี้ราคายังไม่รวมส่งนะผมนะถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาต้นทุนนะผมยังไม่ได้กำไรเลยมากเลยผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ผมอาจจะไม่ลงคลิปนะผมนะเพราะว่า สถานการณ์ต่างๆนะผมอยากจะหยุดคลิปไปประมาณเลิกทำคลิปประมาณ เดือนกว่าๆนะผมนะประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวกลับมาทำนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ขอพักตัวก่อนนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ออกมาก่อนเลยนะ นี่คลิปไปแจกเสื้อนะเดี๋ยว ถ้าใครได้ก็ทักมาเลยนะเดี๋ยวหรือไม่ก็จะทักไปนะผมนะประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะถ้าใครได้ก็ยินดีเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะครับผมประมาณนั้นก็ ค่าส่งก็ผมก็ขอบวกเพิ่มนะครับผมนะขอ บวกเพิ่มเลยไม่มีค่าส่งแล้วตอนนี้คือไม่มีเงินเดี๋ยวเอาค่าส่งนะ ก็จะบวกค่าส่งนิดหน่อยนะผมนะประมาณนั้นก็มีประมาณนี้นะผมการแจกเสื้อ CFR Rider นะผมก็ ประมาณนี้เลยเออ ประมาณนี้แล้วผมนะก็ด้วยนะก็ขายก็ถามว่าขายได้กี่ตัวแล้ว ว่าขายไป สำหรับผมมันเยอะนะเออผมไม่คิดว่ามันจะขายได้ มากกว่าที่ผมคิดนะคิดว่าจะได้ขายสองสามตัวมันก็เกินความคาดหมายนะประมาณนั้นนะ ใครที่อยากได้ก็ทักมาที่เพจเลยนะผมนะหรือ หรือใครที่ได้กิจกรรมนี้ก็แคปหลักฐานมาก็แจ้งมาที่เพจได้เลยนะผมนะกิจกรรมโปรแจก็จะแถมมาให้ฟรีนะใครที่ซื้อก็แถมมาให้อยู่แล้วนะครับผมนะ ประมาณนี้นะเออ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับ